สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนให้ทายว่าวันนี้คือไม่ทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะว่าอิงก็จะตั้งชื่อคลิปว่าอิงก็โอเควันนี้คือวันพร้อมนะนมเนย ตอนนี้นะคะเราก็จะไปอาบน้ำสภาพแบบเออยังยังเพิ่งตื่นไม่ได้อาบน้ำอาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัวทำผม dress up ต่างๆแล้วก็จะไป่าฟออีนิกซ์พาร์กไปถ่ายรูปกันกับทุกคนแบบว่าถ่ายรูปแล้วก็ค่อยไปงานพร้อมก็ผมนะคะบางคนเขาก็แต่งหน้าเองหรือแบบบางคนก็ไปล้าอะไรอย่างนี้แต่ว่าอย่างที่รู้กันว่าอิางก็แต่งหน้า childhood. ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ทำเป็นจาก็ออ <S <S <muitos> จะให มาแต่งหน้าให้ทาผมให้อะไรอย่างนี้ก็อย่างที่บางคนอาจจะเคยเห็นอิงลงในติ๊กต็อกแล้วว่าอิงเชวนคนคนหนึ่งไปพรมนะคะก็เขาก็ตอบตกลงเลยก็มีคู่เดทอิงก็มีคู่เดทไปพรมวันนี้ตอนนี้นะคะทุกคนแล้วก็แต่งหน้า About the way that you understand, mm -hmm. we don't need a rush, and we don't need to make no plan. Mm -hmm. You say, so yeah, I think she's so crazy. I don't want waste my days, no one else. I love how it feels. Killing time, going back. I was making these days and nights. Here, yeah, I'm cooking some up for right now. It's good. Bless Yeah, you've been letting go. Walk into the show. It's my heart now. Let's give a beat when I see you in the street and it's cool school. Lydia! When I really want to see you on the weekend. TikTok. Can, we, can you tag me in a TikTok? What are you gonna do? We'll I don't know, we'll tonight, make a TikTok tonight. tonight. tonight we'll yeah, about yeah, about make it. a TikTok. Yeah, tag me in it. I need five. Bye. How was the prom? It was pretty good. Oh yeah. Yeah, good, guys. It was so good. To learn how many

Um, from date. Yeah. Okay, you ask him or did he ask to go prom? I asked you, yeah, yeah. oh, so guys, I oh, you don't trust me. Yeah, do we have to like um, have a prom date Why? to go to prom? Like no. that, nope. we don't have, you can just go by yourself. Mm -hmm. We can go like. You don't have to have a form that you can you just go. Uh, what grade that like the grade like junior senior? Juniors and seniors can mm. go. Uh, Freshmen sophomores have to be invited. It's Like for like เด็กมห้าเด็กมหกไปแล้วก็ถ้าเป็นมอื่นที่ไม่ใช่มห้มหกเนี่ยก็จะต้องมีคนชวนไปเราจีนเขาบอกเดี๋ยวเราวิชั่งตามไปเลย เพรา t ว่ามันแ I'm gonna write in the note and it's gonna be cute and I give it to you โอเคทุกคนเองก,ก็จะมาทําให้คลิปนี้มันสมบูรณ์เพราะว่าเองก,ก็ได้ทําการตัดต่อคลิปพร้อมไปอะไรงี้ยคือตั้งแต่เองเข้างานพร้อมไปงก,ก็ลืมไปเลยว่างควรจะถ่ายคลิปมาเองก,ก็ได้ถ่ายคลิปประมาณหนึ่งแล้วก็มีคลิปที่แบบเต้นๆเพื่อนก็ถ่ายไว้มันก็แบบเออเองลง Story รรไปให้แบบให้ทุกคนมาถามกันว่าแบบอยากดูอะไรเกี่ยวกับงานพร้อมอะไรอย่างเงี้ยเองก,ก็ได้คําถามมา ระมาหนึ่งก็เยอะอยู่นี่ก็จะมาพูดเรื่งานพอม prom i s like um it's like a dance party for high school students party สำหรับ um เ,เด็ก High school กมันก็เหมือนเป็นปาร์ตี้สำหรับแบบเด็กที่แบบกําลังจะจบแบบเด็กไฮสคูลเด็กมอปลาย่เอเป็นสัญญาว่าเออจะจบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราไปงานพรอมเราต้องมีคู่ไหมหรือแบบถ้าเราไม่มีคู่ไปได้ไหมเข้าได้ไหมหรืออะไรยังไง จะไม่ต้องมีคู่คนวรไหมไม่ก็คือเราไม่มีคู่เราไปคนเดียวก็ได้แบบไปกับเพื่อนก็ได้ไปกับใครก็ได้ไปกับเพื่อนไปกับคู่เดทอย่างนี้ค่อยากแบบมีคู่เดทก็ชวนใครไปไม่จําเป็นต้องเป็นอ่โรงเรียนเดียวกับเราหรือว่ามอเดียวกับเราหรือแบบเป็นแต่ว่าคู่เดท <im ples> ไม่จําเป็นต้องแบบเป็นแฟนเป็นอะไรเป็นเพื่อนก็ได้เราก็ชวนเขาไปก็ได้ค <im ples> ู่พร้อมต้องใชยหญิงเท่านั้นหรือหญิงชายหญิงหญิงชายชายก็มันไม่จํากัดเพศว่าจะต้องไปกับผู้หญิงผู้ชายนะผู้หญิงผู้หญิงก็ได้ผู้ชายผู้ชายก็ได้ แต่ว่าคู่พร้อมเราสามารถชวนคนไปได้แค่คนเดียวแล้วก็ผู้ชายก็จะส่วนมากก็จะใส่ชุดสูทใส่แบบใส่แท็ก์ท็กซ์โดอะไรงี้เรียกว,ว่าท็กซ์โดใช่ไหมใช่แล้วผิงก็ใส่เป็นเดรสอะไรเงี้แล้วก็คนที่ไปเป็นคู่เดทแบบอย่างตอนที่อิงไปกับเกชอิงกอิงก,ก็บอกเกชว่าเออชุดอิงเป็นสีส้มนะแล้วเกชก็จะแบบหาแบบอ่โบที่เป็นสีส้มแบบแบบแมทชุดกันคนที่เป็นคู่เดทกันเขาก็จะให้อ่าเรียกว่าคอสซาร์ มันก็คืออันเนี้ยก็คือเหมือนดอกไม้เหมือนแบบอ่ามันแบบกำไรดอกไม้อะไแบบใส่ให้กันอะไรอย่างเงี้แล้วก็ปักอ่ามันคือมันคือดอกไม้แล้วก็ติดตรงนี้ให้เกชเพิร์อัพพรอมทำใจนั้นแค่ไหนถึงอินจะไปถามอัลซิม for ร์ r อ m พรอมอินอยากชวนเกชไปพรอมอินก็เขียนในกระดาษเขียนในกระดาษว่า ยูอันนี้ก็ไปพร้อกมีแล้วก็ให้เกชไปแล้วว่เป็นแบบในวิดีโอกนะเออก็อิงก็ไม่ได้ทําใจนานม่าอก็มันอิก็แบบคิดว่าเออมันเป็นวิธีที่น่ารักดีนะก็ทุกคนไปทํากันได้ก็รู้สึกยังไงหร่อยก็รู้สึกว่ามันก็เป็นพรอมครั้งแรกของอีงนะอิงก็อิกว่ามันก็สนุกก็เข้าไปแั้งก็เต้นเต้นเต้นมันดูกับเพื่อนนั่นแหละจนลืมว่าถ่ายวิดีโอลืมถ่ายวิดีโอไปเลย ชุดต้องเป็นไงคือเตรียมจากไทยไปเลยหรือเปล่าคะชุดต้องเตรียมจากไทยไปเองไหมคะก็อิงว่าไม่คือมันก็ได้ถ้าแบบเราอยากเตรียมชุดจากพร้อมเอ้ยไม่ใช่ถ้าเราอยากเตรียมชุดจากไทยเราก็ทําได้แต่ว่าอืมอิงว่าหาที่นี่มันก็น่าจะง่ายกว่าเพราะแบบชุดมันก็ไม่ใช่แบบเล็ก,เ,ลกเอ่ ในคลิปไม่ได้ถ่ายรูปชุดเยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าอิงอิงโพสรูปไว้ใน Instagram แล้วก็ในเฟซไว้ส่วนหนึ่งเอาไปดูกันรูปแบบชุดเดรสอิงเต็มๆแล้วก็อิงชอบทรงผมมากคือแบบผมอิงมันเแบบสีดำมันเริ่มขึ้นแล้วใช่ป่ะแล้วก็อิงก็ตอนนั้นอิงเพิ่งเพิ่งเพ,พิ่งย้อมผมไปแล้วแบบมันก็ค่อนข้างส้มส้มกว่านี่ส้มกว่าตอนเนี้ยแบบผมอิงมันเฟดไว้ใช่ไหม แล้วก็าอิงอิงก็ทำผมทรงแบบถักเปียแล้วข้างหลังมันก็แบบเปียเป็นสีส้มแล้วก็สีดำนี่ว่าอิงชอบก็ทุกคนอิงก็รู้ว่าอิงได้ทําการหาให้จากยูทูปไปนานสักพักแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์ในติ๊กต็อกว่ารอคลิปม่รู้อยู่นะรอคลิปยูทูปนะเวลาอิงไลฟ์สดนไอจีอะไรนี้ก็สัญญาว่าเจอกันคลิปหน้า You good? <laughs> oh, look at her! Look at her! <laughs> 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 oh. Oh, uh, why, like, <laughs> we will eat <hate> you! Yeah! Yeah! What the heck? <laughs> So...